ในโลกที่การดิ้นรนและการหลบหนีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ความหวังและความทุกข์อยู่เคียงข้างกัน มีผู้คนนับล้านที่ต้องพึ่งพาสารเสพติดเพื่อให้ผ่านพ้นวันเหล่านั้น ทุกการเสพคือการหลบหนี แต่หลบหนีจากอะไร และจุดจบของเส้นทางนี้จะนำเขาไปอยู่จุดไหน การติดตามครั้งนี้จะพาเราเข้าไปสำรวจผลกระทบที่ลึกกว่านั้น ความหวัง ความสิ้นหวัง และการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
สวัสดีครับผมนายอำเภอดรุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินหรือเปล่าคะช่วยหน่อยได้ไหมคะไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับ มีอะไรช่วยไหมครับ
รีบมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะรีบมาช่วยฉันหน่อย
ผมขอตำแหน่งตอนนี้ของคุณนะครับเดี๋ยวผมไปช่วย
หมู่บ้านพิลมค่ะอยู่สุดซอยเลยค่ะรีบมาหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ อะไรวะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ใจเย็นครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันบนรถ
ช่วยด้วยค่ะเขาอยู่ไหนไม่รู้เขาอยู่ไหนไม่รู้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ใจเย็นก่อนครับลงมาก่อนแล้วค่อยคุยกัน
คุณจะช่วยฉันใช่ไหมฉันจะปลอดภัยใช่ไหม
ตั้งสติก่อนโปรดเดินตามผมมาผมช่วยคุณแล้ว สวัสดีครับคุณตำรวจ พอดีผมมีเคสพิเศษมาให้ครับ พอดีว่าผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง เขามีความทุรนทุรายกระวนกระวาย มีความ ตกใจ ในสิ่งหนึ่งเพราะว่าเขาไปเจอ เหมือนเจอฆาตกรคนหนึ่งกำลังตามล่าเขาอยู่ครับ แต่ว่าผมกำลังพาเขาไปส่งที่กรมตำรวจแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ ไปไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มี หายไปไหนเนี่ยวะ
หาอะไรนะครับนายอำเภอ
แกเป็นใคร
เลิกถามไร้สาระคือว่ะ รู้ไหมตั้งแต่เข้ามาบริหารอะก็ไม่มีอะไรสักอย่าง วันๆอะโกงกินเงินชาวบ้านเอาไปเล่นยาหมด
พูดเรื่องบ้าอะไรของแกขึ้นมา
ชีวิตมันต้องชดใช้ด้วยชีวิต ก๊อฟลูก แม่ไม่ไหวแล้ว แม่สู้นี่ไม่ไหว แม่เหนื่อยมาก
มาก หวังว่าก๊อฟจะมีชีวิตที่ดีต่อไปนะลูก แม่ไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกแน่นอน แม่รักก๊อฟนะ ก๊อฟเป็นสิ่งเดียวที่มีค่ามากสำหรับแม่ที่สุดเลยนะลูก แม่รักลูกนะก๊อฟ
เฮ้ย เล่นยาด้วยเนี่ย นี่ไง เอกสารที่มันโกงชาวบ้านไป
อาการและพฤติกรรมผิดปกติที่เกิดจากการเสพยา คือจากที่เคยสดใส กลายเป็นคนเก็บตัว ใบหน้าทรุดโทรม ริมฝีปากแห้งดำ มีการเหม่อลอย มีเหงื่อออกมากกว่าเดิม ไอแห้งๆ หรือบ่อยๆ ได้ยินและเห็นภาพหลอน มีความกระวนกระวาย ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ และใช้เงินมากกว่าปกติ หรือหาวิธีเพื่อให้ได้เงินที่จะนำไปซื้อสารเสพติด ทุกการเสพคือการหลบหนีจากความจริง แม้สิ่งที่เราทำจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในชั่วคราว แต่ความผิดพลาดและการทำร้ายผู้อื่นในอดีตนั้นไม่เคยหายไป แม้ความจริงถูกเปิดเผย มันจะไม่มีที่ให้หลบหนีอีกต่อไป เราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงและผลของการกระทำเหล่านั้น ซึ่งอาจกลับมาหลอกหลอนเราในที่สุด